สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหนูน้อยอ่าเสื้อแดงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อยู่กันใน map Southwest Florida Beta นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงไป สอง คลิปเนาะจำได้ไหมก็คลิปแรกจะเป็นวิธีสอนหาเงิน แล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น อ่าสิบโทตัวน้อยนะครับ โอเค วันนี้เรามาต่อกันในคลิปที่สามนะครับ นั่นก็คือวิธีการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็วิธีการยกล้อ วิธีการเร่งคันเร่งอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ก็จะเข้าใจแน่นอนนะครับ เห็นน้องๆขอมาเยอะนะครับว่าพี่ครับมันยกล้อยังไงมันทำยังไงนะครับ กดปุ่มไหนนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อยู่กับสาวน้อยเสื้อแดงนะครับ กับกางเกงขาสั้นสุดน่ารักของเขานะครับ <laughs> หน้าตากับทรงผมนี้ไม่ได้เข้ากันเลยนะครับ โอเค อย่างแรกเราก็จะทำการเสกรถออกมาก่อนนะครับนั่นคืออ่าผมจะใช้เป็นคาวาซากิใช่ไหมอ่ากดเสกออกมา โอเค เสร็จปุ๊บเราก็กดตัว E ในการนั่งนั่นเองนะครับปุ๊บอ่าแล้วก็กด F สตาร์ทเครื่องนะครับไม่หีบเป็นไง สาวน้อยเสื้อแดงเราสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็กดตัว E หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อ ใช้คันเร่งให้มันเดินหน้านะครับ เข้าเป็นเกียร์ต่อไปนั่นเองนะครับ นี่นะฮะโอเค ก็อย่างแรกนะครับที่ทุกคนถามมานะครับ ว่ายกล้อยังไงอย่างแรกเบื้องต้นเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยอ่ะเราก็ขี่ไปนะครับ แล้วกด control นะกด control กด control กับ W นะครับเอาเอาดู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 ใหม่ดูใหม่เดี๋ยวล้มเลย นี่นะครับ อย่าดูดูนะ โอเค เนี่ยฮะอย่าเราไปตรงทางที่มันแบบตรงๆหน่อยละกันนะครับอ่ะดูนะ เนี่ยครับถ้าเรากด W ธรรมดาเนี่ยมันไม่ยกนะครับเนี่ย เนี่ยแต่ยกล้อก็ยกได้ยกหลังก็ยกได้นะครับ แต่ว่าเราต้องกดควบคู่ไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูดูผมนะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมถอยหลังก่อนนะครับโอเคนะอ่าอย่าถอยไปตรงที่มันแบบถนนโล่งๆนะครับโอเคจะได้ไม่ล้ม <laughs> นะครับอ่ะอย่างแรกนะครับในการยกล้อหน้านะครับ สังเกตผมนะครับ ให้เราเนี่ยกด W นะครับ W ก็คือเดินหน้ามอไซค์ไปธรรมดานะครับ กด W เนี่ยแล้วก็กด กด W ค้างไว้แล้วก็กด Ctrl นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ กด W ค้างแล้วก็กด Ctrl ตามนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเรากด W ยกมากมันก็รถมันจะล้มนะครับ มันจะหงายหลังล้มนะครับเนี่ย อ่านะครับ เราต้องกด W ค้าง ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ตามนะครับ แต่ถ้าเรากด W ปุ๊บแล้วเราย้ายมากด Ctrl เนี่ยมันไม่ได้นะครับ เราต้องกด W ค้างไว้แล้วก็กด Ctrl นะครับนี่อย่างเงี้ยเห็นปะกด W ค้างไว้แล้วกด Ctrl นะครับเนี่ยเนี่ย นะครับแต่ว่าเวลาการยกเนี่ยต้องยกให้มันดีๆนะครับ ไม่งั้นหงายหลังแน่ๆ <laughs> แบบหน้าขมำเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการยกล้อหน้านะครับ ให้เราเนี่ยกด W ค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Ctrl นะอ่ะดู W ค้างไว้แล้วก็ตามด้วย Ctrl นะเห็นไหม W ค้างไว้แล้วก็ Ctrl นะครับอ่าอย่าปล่อย W นะครับต้องกด W ค้างไว้ตลอดนะครับ ถึงถึงจะยกได้นะพอกด W ปุ๊บแล้วก็กด Ctrl นะเห็นไหมโอ้ล้มเลย <laughs> เกือบล้ม <laughs> นะครับเนี่ยมันง่ายๆครับเนี่ยแค่กด W ค้างไว้แล้วก็กด Ctrl เนี่ยเห็นไหมถ้ายกแรงก็จะล้มอย่างเงี้ยครับ <laughs> หน้าขมำเลยโอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับอืม โอเคต่อไปก็เดี๋ยวสอนยกล้อหลังนะครับมันง่ายๆเลยนะฮะเนี่ยดูคลิปนี้รับรองคุณเข้าใจแน่นอนนะครับ โอเค เมื่อกี้ยกแรงไปหน่อยล้มเลย <laughs> ชนต้นไม้อะไรงี้ <laughs> โอเคครับ ส่วนวิธีการยกล้อล้อหลังนะครับอ่ะอย่างแรกเนี่ย ขี่ไปก่อนปุ๊บแล้วก็เนี่ยฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แหมไอเราก็ไม่ค่อยชินไงนะครับโอเคสำหรับการยกล้อหลังนะครับให้เรากด กด W ค้างไว้ไม่ใช่ W กดตัว S ค้างไว้นะครับ S ค้างแล้วก็ตามด้วย Control นะครับเนี่ยถ้าจอดอยู่เฉยๆมันจะยกไม่ได้นะครับคุณต้องขี่ไปเนี่ย สมมติคุณขี่ไปเบาๆเนาะขี่ไปปุ๊บแล้วก็กดแบบกดตัว S แล้วก็ Control หน่อยนะแต่ว่าต้องค่อยๆกดนะไม่งั้นมันหงายหลังนะครับเนี่ยอ่ะ ดูใหม่อีกรอบนะ เนี่ยกดเดินหน้าไปนิดนึงแล้วก็กด S ค้างไว้แล้วก็ Control นะครับอ่ะดูดูดูเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆยกนะถ้ายกแรงหงายหลังแน่นอนนะครับ <laughs> สายแว้นถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอ้โหสายยกนี่แบบถูกใจกันเลยทีเดียวเห็นนะเนี่ยชิปเนี่ยเห็นนะ ยกเนี่ยเห็นนะ ค่อยๆยกนะครับไม่งั้นหัวทิ่มแน่ อุ้ย ตกใจนึกว่าใครขี่ผ่านหน้า <laughs> นี่ครับถ้ายกยกล้อหน้าก็กด W ค้างไว้แล้วก็ Control นะครับแต่ต้องเดินหน้าไปก่อนนะครับถ้าอยู่เฉยๆมันจะยกไม่ได้ได้นะเนี่ยเห็นปะ โอเคง่ายๆเลยครับส่วนวิธีการยกล้อหลังนะครับก็เนี่ย ให้เราขี่เดินหน้าไปก่อนแล้วก็กด S ค้างไว้แล้วก็ W นะฮะเห็นไหม แต่ถ้าเราแบบอยู่เฉยๆแล้วกดต่อให้คุณยกล้อหน้าแล้วต่อให้คุณกด W แล้วก็ยกล้อหน้าเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ มันต้องมันต้องเดินหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะยกได้นะส่วนล้อหลังเนี่ยคุณอยู่เฉยๆเนี่ยเนี่ยคุณยกไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ เราต้องแบบว่าขี่เดินหน้าไปสักนิดนึงแล้วก็กดยกเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันยกได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปซิ่งกันสัก สักนิดนึงแล้วกันนะครับในถนนใหญ่โอ้ยล้มล้ม <laughs> เอาไปเสกตรงถนนแล้วกันนะครับจะได้ยกง่ายหน่อยโอเค ไป เดี๋ยวเราไปถนนใหญ่กันดีกว่านะครับจะได้ ยกกันอย่างแบบมีสเต็ปนะฮะไป มันมันมัน โอเคนั้นเพลงมา